เหตุการณ์สังหารหมู่ที่นานกิงกินเวลาราว 6 สัปดาห์ ตั้งแต่เดือนธันวาคม ค.ศ. 1907 จนถึงต้นปี 1908 มีผู้เสียชีวิตนับแสน และบาดแผลในใจผู้รอดชีวิตที่ไม่อาจเยียวยาได้ บันทึกของพยานทั้งชาวจีนและชาวต่างชาติ กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่เปิดโปงความโหดร้ายต่อสายตาโลก แม้ในเวลานั้น หลายประเทศจะยังเลือกนิ่งเงียบ แต่เมื่อหลักฐานเหล่านี้ถูกเผยแพร่ในภายหลัง โลกก็ไม่อาจปฏิเสธความจริงได้อีกต่อไป หลังสงครามสิ้นสุด ศาลทหารนานาชาติได้พิจารณาคดีอาชญากรรมสงครามนานกิง นายพลอิวาเนะ มัตสึอิ และผู้นำญี่ปุ่นหลายคนถูกตัดสินโทษ แม้โทษทัณฑ์เหล่านั้นจะไม่อาจชดเชยชีวิตผู้บริสุทธิ์นับแสน แต่ก็ทำให้ความยุติธรรมยังคงมีที่ยืนบนเวทีโลก ทุกวันนี้ นานกิงไม่ได้เป็นเพียงชื่อเมือง แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าความโหดร้ายของสงครามสามารถพรากทุกสิ่งไปได้เพียงชั่วพริบตา และหากโลกไม่เรียนรู้จากอดีต โศกนาฏกรรมแบบนี้ก็อาจเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้ง นี่คือเหตุผลที่เรื่องราวของนานกิงต้องถูกเล่าต่อไป ไม่ใช่เพื่อเปิดบาดแผล แต่เพื่อย้ำเตือนว่ามนุษยชาติไม่ควรเดินซ้ำรอยความมืดมนแบบนั้นอีก